สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนมวยทุกท่านพบกันเช่นเคย กับการวิเคราะห์คู่มวยก่อนชกในคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมแฟนมวยทุกท่านไปวิเคราะห์คู่มวย ซึ่งมีโปรแกรมที่ชกกันในศึกใหญ่ one หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ที่ลูเซลสปอร์ตอารีนาเมืองลูเซลประเทศกาตาร์ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นก็คือโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้จะชกกับ เว่ยหลุยน่าจะเป็นการชิงแชมป์โลก ในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ โดยโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้เป็นเจ้าของเข็มขัดเส้นนี้แล้วก็รุ่นนี้อยู่ เป็นการป้องกันแชมป์โลกครั้งแรกของเขา ในกติกาคิกบ็อกซิ่งจากที่เขาได้กระชาก เข็มขัดเส้นนี้มาจากปาปิซิโออันดาเร่โดยแฮกเกอร์ตี้ชนะน็อก ในยกที่สองในการชิง เข็มขัดเส้นนี้มาเมื่อปีที่ผ่านมานี่เองนะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะไปวิเคราะห์มวยคู่นี้ก่อนชกก็จะไปส่องดูประวัติและสถิติการชกของทั้งคู่ก่อนครับโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้แชมป์โลก คิกบ็อกซิ่งรุ่นเวลเตอร์เวท และเป็นอดีตแชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวท และก็มวยไทยรุ่นเวลเตอร์เวท สูง ห้าฟุต หก นิ้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเป็นชาวราชอาณาจักรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มาดูสถิติ หก ไฟต์ล่าสุดของเขานะครับจากคะแนนเอกฉันท์ในการชกกัน สาม ยกมงคลเพชร เพชรยินดีอาคาเดมี่ ชนะคะแนนเสียงข้างมาก ในการชกกัน สาม ยกวลาดิเมียร์ คุสมิน one Fight Night สี่ ชนะน็อกเอายกหนึ่ง น้องโอฮามามวยไทย one Fight Night เก้า ชนะน็อกยกสอง ฟาปิซิโออันดาเร่ได้เข็มขัดเส้นนี้มานะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่ง one Fight Night สิบหก ชนะ ที เค โอ ยกสาม ฟิลิเป้โลโบ one Fight Night สิบเก้า ครั้งล่าสุดนะครับแพ้น็อกเอาท์ยกหนึ่งให้กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเสียแชมป์โลก ในกติกามวยไทยรุ่น แวนตัมเวทรุ่นนี้ไปนะครับ one หกสิบแปดรุย สูง ห้า ฟุต แปด นิ้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรเป็นชาวจีนอายุ สามสิบสาม ปี มาดูสถิติ การชกใน one ของเขานะครับมีแค่ไฟต์เดียวนะครับ จากคะแนนเอกฉันท์ในการชกกัน สาม ยก ฮิโรกิ อากิโมโตะนะครับใน one Fight Night ยี่สิบสอง แต่ก็ชกกันได้สูสีนะครับสำหรับคู่นี้ผมดู สาม ครั้งแล้วนะครับ เมื่อมาเปรียบเทียบสถิติการชก ล่าสุดของเขานะครับ ทางด้านแฮกเกอร์ตี้นะครับ ต่อยใน ONE มา หลายไฟต์แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ โดยเฉพาะ หก ไฟต์ล่าสุดนะครับ เขาแพ้เพียงครั้งเดียวแค่นั้นเองนะครับ แพ้น็อกให้กับซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับ ในยกแรก ในไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมไม่เกิน สี่สิบเก้า วินาทีนะครับ ในยกแรกนะครับ ก็แพ้น็อกให้กับ ซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับ เสียแชมป์ ในกติกามวยไทยรุ่น แบนตัมเวทนะครับ ส่วนทางด้านเวยรุย ชนะเพียงครั้งเดียวแล้วก็ไฟต์เดียวนะครับใน ONE นะครับ ก็ไม่เห็นอะไรมากนะครับ เป็นมวยที่ออกหมัดเตะ ออกอาวุธได้ดีทีเดียวนะครับท่านผู้ชม สำหรับมวยคู่นี้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ ก็จะมี ห้า หัวข้อด้วยกันนะครับ ที่จะมาวิเคราะห์กันนะครับ หัวข้อแรกนะครับ น้ำหนักหมัดนะครับ ศอกไม่มีนะครับในหัวข้อแรกเพราะว่าในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับใช้ศอกไม่ได้นะครับ หัวข้อที่สองความอึดของคาง ก็สำคัญมากนะครับ ก็เป็นนวมใหญ่นะครับแปดออนซ์ก็จะช่วย save ได้ดีนะครับ หัวข้อที่สามนะครับ ความอึดของหน้าท้องลำตัวนะครับ หัวข้อที่สี่ รูปร่างช่วงชก หัวข้อที่ห้าจังหวะฝีมือในการออกอาวุธนะครับ มาดูหัวข้อที่หนึ่งนะครับ น้ำหนักหมัด โจนาธาน แฮกเกอร์ตี้นะครับ ถือว่าน้ำหนักหมัดดีทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับ หลายไฟต์นะครับน็อกคู่ต่อสู้มานะครับ ใน ONE นะครับหกไฟต์น็อกคู่ต่อสู้มา สามไฟต์รวดนะครับ ก่อนที่จะมาแพ้น็อกให้กับซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับ ในกติกามวยไทยนะครับ โจนาธาน แฮกเกอร์ตี้นะครับ เป็นอดีตแชมป์โลกในกติกามวยไทยสองรุ่นนะครับ รุ่นฟลายเวทแล้วก็รุ่นแบนตัมเวท มาดูทางด้านเวยลุยนะครับ ก็เป็นอดีตแชมป์ เค วัน นะครับ ใน หก ปีไม่เคยแพ้ใครนะครับ ยี่สิบเอ็ด ไฟต์ก็ไม่เคยแพ้ใครด้วยนะครับท่านผู้ชม น้ำหนักหมัดก็ถือว่าดีนะครับ ซึ่งในไฟต์ล่าสุดนะครับ ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ ก็ได้ชกกับฮิโรกินะครับ ก็ถือว่าน้ำหนักหมัดใช้ได้นะครับ แต่ออกหมัด ความรวดเร็วนะครับ ในการออกหมัดก็จะช้ากว่า โจนาธาน แฮกเกอร์ตี้นะครับ ผมให้ทางด้าน เวยลุยนะครับ สิบเจ็ด คะแนนนะครับ ในหัวข้อนี้ น้ำหนักหมัดนะครับ ให้ทางโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ สิบเก้า คะแนนนะครับ มาดูหัวข้อที่สองนะครับ ความอึดของคาง ทั้งคู่ก็ถือว่าคางใช้ได้นะครับ ไม่โดน หมัดคู่ต่อสู้หนักๆ ก็ไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมให้คะแนนเท่ากันเลยนะครับ ให้ทางโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ สิบแปด คะแนนนะครับ ให้ทางเวยลุย สิบแปด คะแนนเท่ากันนะครับ มาดูหัวข้อที่สามนะครับ ความอึดของหน้าท้องลำตัวนะครับ โจนาธาน แฮกเกอร์ตี้นะครับ ต่อยมวยไทยมาตั้งแต่เด็กนะครับ ถือว่าหน้าท้องน่าจะดีกว่านะครับ ในการฟิตซ้อมจริงจังนะครับ มาดูทางด้านเว่ยลุยนะครับ ความอึดของหน้าท้องลำตัวก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ส่วนทางด้านเว่ยลุยนะครับก็เป็นอดีตแชมป์ เค วัน นะครับหกปีไม่เคยแพ้ใครได้ยี่สิบเอ็ดไฟต์ก็ไม่เคยแพ้ใครด้วยนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ หน้าท้องก็จะดีเหมือนกันนะครับ ผมให้คะแนนทางโจนาธานนะครับสิบเก้าคะแนนเหลื่อมอยู่นิดๆนะครับให้ทาง เว่ยลุยสิบแปดคะแนนนะครับมาดูข้อที่สี่รูปร่างช่วงชกนะครับ ถือว่าสูงต่างกันอยู่ห้าเซนนะครับ เว่ยลุยสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับส่วนทางด้านแฮกเกอร์ตี้สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับห่างกันอยู่ห้าเซนนะครับผมให้โจนาธาน แฮกเกอร์ตี้สิบแปดคะแนนนะครับ ให้ทางเว่ยลุยสิบเก้าคะแนนนะครับห่างกันหนึ่งคะแนนนะครับในข้อนี้นะครับ มาดูหัวข้อที่ห้าหัวข้อที่ซ้ายนะครับจังหวะฝีมือในการออกอาวุธ และแก้เกมบนเวทีนะครับก็ถือว่าคู่นี้ ประสบการณ์ทางโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้นะครับในการต่อยมวยไทยมาตั้งแต่เด็กต่อยมวยไทยมาอย่างโชกโชนนะครับ และก็ในการออกหมัดนั้นได้ดีกว่านะครับครบเครื่องกว่านะครับ ดูตั้งการ์ดได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับออกได้ซ้ายขวานะครับซ้ายขวา น้ำหนักหมัดนะครับก็ดีนะครับท่านผู้ชมนะครับรวดเร็วกว่าทางด้านเวยลุยนะครับ ในหัวข้อที่ห้านะครับจังหวะฝีมือในการออกอาวุธแก้เกมบนเวทีนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ โจนาธาน แฮกเกอร์ตี้จะเหนือกว่านะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมให้ทางด้านโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้นะครับสิบเก้าคะแนนนะครับให้ทางเวยลุยสิบเจ็ดคะแนนนะครับในหัวข้อนี้ก็ห่างกันสองคะแนนนะครับ บอกว่าโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้นะครับในการออกอาวุธโดยรวมครบเครื่องกว่านะครับ ใช้ศอกไม่ได้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็โน้มข้อที่เข่าไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ เวลาคู่ต่อสู้เตะมาจับขาไม่ได้นะครับในกติกา คิกบ็อกซิ่งนะครับ เมื่อรวมคะแนนทั้งห้าข้อนะครับโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ เก้าสิบสามคะแนนนะครับเวยลุย แปดสิบเก้าคะแนนนะครับถือว่าห่างกัน สี่คะแนนนะครับถือว่าค่อนข้างขาดนะครับ สำหรับในการชกของมวยคู่นี้นะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่ง ในการชกของนักมวยคู่นี้นะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่ง รุ่นน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์รุ่นเวนเตอร์เวทนั่นเองนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับช่วย คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมช่วยแชร์ความคิดเห็นเข้ามาในใต้คลิปนี้ได้นะครับอาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันไปนะครับ ผลการวิเคราะห์ ทั้งห้าหัวข้อของมวยคู่นี้นะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่ง ผมให้ทางด้าน โจนาธาน แฮกเกอร์ตี้นะครับเก้าสิบสามคะแนนนะครับ ให้เวยลุยแปดสิบเก้าคะแนนนะครับก็ถือว่าคะแนนค่อนข้างขาดนะครับ ผมเชื่อว่านะครับ ส่วนตัวนะครับโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้นะครับจะป้องกันแชมป์ในรุ่นนี้ไว้ได้นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมแฟนมวยทุกท่านนะครับมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับก็ ช่วยแชร์ความเห็นเข้ามาใต้คลิปนี้ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับผลการชก ของมวยคู่นี้ออกมาอย่างไรนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะครับแล้วก็ยินดีด้วยกับผู้ชนะนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะครับหรือว่าคลิปต่อไปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ